ทำเอาเพื่อนนักแสดงวิกหมอชิตหลายๆคนใจหายวาบเลย
อืม
เมื่อจู่ๆเกิดการปลดฟ้าผ่าขึ้นในวิกหมอชิตนะคะหลายๆคนคงทราบข่าวแล้วแหละ
ค่ะ อือ ๆ
สำหรับการปลดบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ซึ่งบิ๊กเอ็มเนี่ยถือว่าเป็นนักแสดงโลโก้ของทางวิกหมอชิตเลยก็ว่าได้นะ
อืมค่ะ
ค่ะ
หลายๆคนคาดเดาว่าน่าจะเป็นการปลดเส้นกระแสดราม่าถูกลอตเตอรี่ทิพย์นี่แหละ
เออ
อย่างน้องสกายมาเรียนางเอกคู่ขวัญบิ๊กเอ็มที่เพิ่งจะมีผลงานละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์เมื่อปีที่แล้วพี่แจ๊ค
อืมเนี่ยเรื่องนี้แหละที่แม่สุเล่นด้วยเนี่ยอืม
ใช่พอรู้ข่าวโอ้โหน้องอึ้งเลยเหมือนกันนะคะหลังจากที่บิ๊กเอ็มเนี่ยถูกทางช่องประกาศยุติสัญญาปิดฉากการเป็นพระเอกช่องเจ็ดที่อยู่มายาวนานถึงเก้าปีอะ
อืม
แต่ยังไงก็ตามนะสกายก็ขอให้บิ๊กเอ็มไปได้ดีในเส้นทางการแสดงกับช่องอื่นๆแล้วก็ยืนยันเลยนะคะว่าพี่บิ๊กเอ็มเนี่ยไม่ได้จีบหนูนะคะ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยน้องสกายกับบิ๊กเอ็มเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นค่ะเพราะเอาจริงๆอย่างที่เรารู้ๆกันนะพี่แจ็คเนาะ
ค่ะ
น้องสกายเนี่ยเขามีคนคุยอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นใครใช่คนในวงการหรือเปล่าไปฟังคำตอบจากปากของน้องสกายกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม
เปิดใจก็มีคุยผ่านไปผ่านมา
คือก่อนหน้านี้แบบเหมือน เหมือนมีข่าวว่าพี่บิ๊กเอ็มมาจีบ แต่ไม่ใช่พี่บิ๊กเอ็มเนาะ
โอ้โห คนจีบคนก็ก็มีมาเรื่อยๆนะคะ <laughs> เริ่มแบบเป็นงงๆค่ะ
แต่เอาเป็นว่าก็ยังโสดแล้วก็ตั้งใจทำงานนะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สรุปพี่แจ็คไปใบ้ไปไกลเขาเรียบร้อยสรุปโสดหรือไม่โสดก็อาจจะมีคนคุยๆบ้างแหละเนาะสวยขนาดนี้ใช่ไหม
เอาจริงๆไปดูคอนเสิร์ตแบ็คพิงก็เจอไปกับชายหนุ่ม
เอ
เห็นไหม
นะคะแต่ว่าเราก็คือเข้าใจน้อง
อจบ
เออ น้องเขาเป็นนางเอกเลยเขาอาจจะยังไม่อยากเปิดเผย
ค่ะ
แต่ก็เข้าใจน้อง น้องน่ารักนะ
ใช่
ค่
คะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นศึกษาดูใจแหละเป็นเพื่อน
ะ
ค่ะ
กันอะไรแบบนี้ไป
เป็นเรื่องปกติ
ไม่เป็นไรสาวคนนี้